สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนทุกคนพบๆกันคือเก่าพี่น้องกับสองซ่าบัวไลไกลถิ่น สบายดีทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องซาบัวไลไกลถิ่นเนาะ มื้อนี้ก็มีภารกิจดูดน้ำออกจากสาง <laughs> ขอสางว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยดูดน้ำออกจากสาง เนื่องจาก ถ้าไอ้ไผมาดูดใครก็มาดูด ใส่บ่เลยลิตรหนึ่งนั่นแหละจังดูดออก น้ำมันลิตรหนึ่งพี่น้อง
ไอ้เจ้าค่ะ
เออ ลืมเลยเด้ ในแต่เสียม น้ำมันลิตรน้ำมันลิตรหนึ่งน่ะสิพอบ่
อ๋อ
คนละอย่างมันบ่พอเอ้ย
โอ้ยเกือบเบิด
บ่
โอ้ยสิเบิด
เออน้ำบักเลิกได้
อ๋อ บอกว่า
มันออกบ่
ว่า
สี่คนพี่น้อง สี่คนมาดูดสาง จูบน้ำออกจากสางตอนนี้ แต่คน คนจูบจูบน้ำออกจากสางนี่สี่คน บดคนกินเป็นสิบบ่ <laughs> ไผก็ล่อไผก็ล่อให้ดูดน้ำออกจากสางอยู่
โอ้ยบดรักน้ำจางว่าไว้อันเอาไข่มดแดงโอ้ยคู่คู่คู่ห้ำ
เอาอะไรแหละที่เป็นหยังใส่อันนี้เนี่ย ล้างออกก็ได้ อีพ่อเอาไปตักหำ
น้ำสางเปียก
พอเจอกำลังดูดน้ำ
หายแล้วมันเลยห้ำมันก็แล้ว
พอดูดแล้วแหละ เก็บเงินโลดผู้ละพันผู้ละพันบ่ น้ำก็ไม่เป็นหน่อยๆนี่นี่
บ่ได้เสือกมัดจองไว้
ดึงไว้น้ำ น้ำสาง บ่ได้กินน้ำมันทำไม พระเจ้า ต้องดูดน้ำตัวเก่าออกซะก่อน น้องน้ำสกปรก
น้ำมันไหล ไหลไปกันออก เปิดน้ำ
เอาติด ติดก็เพื่อสิได้ได้เพิ่นก็ดี
บ่ติดบ่บ่ดี
นี่จะเขาที่ของบ้านให้
โอ้ย บ่ติดบ่บ่
ใจ
ติดเพื่อสิได้
ได้
ให้พ่อห้ามมันติดนะ เร่งและเปิดและ กว่าสิติดได้หลายบาทเป็นสิบบาทพี่น้องเอ้ย
ยังนะ ใช่ค่ะ
หือ อืม
น้ำ
สร้าง สร้างนี่ก็แต่เก่าแต่แก่ แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ แต่อะไรท่านได้เกิด แต่กกแต่เข้าสร้างตัวนี้นะ กกแต่เข้าปุ๊ แดงเหิงปุ๊ สร้างน้ำสร้างนี่ก็ดี จักแหล้วพอเฒ่าอ้อนว่าแห้งจ้ะได้อยู่จ้ะ อันนี้เป็นสางโบราณตะกี้ ขันตูบน้ำออกอ่ะใสคือ ใสสะอาดน้ำเคมีน้ำก็ดิ โอ้งัวก็ดิ งัวมาถากินน้ำ อ้าพอเจอเพิ่นเอามาคันพู โหน้าสาวเพิ่นเอาอันไข่มดแดง ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ไข่ปะ ไข่แต่กกนั่นจ้ะนะ เฮ็ดยังน่ะ ล้างมือ เอามือขัวเลยแหละ เขาขัวบ่
ยกลูกกัน
อะไรมันมันเจ้าว่ามันสิยับเข้ามาบ่จัก
ไหน
มันสิบ่ไหลกลับคืนบ่
ไหนได้
เนี่ยทอด
ฮะ มันซ่อน
ทอด
บ่ได้เอาสกอตเทปดำน่ะติดไว้
แล้วก็แล้วผมมีแนวขวาน ลุกไปเลยแล้ว
เสียม น้ำสางพี่น้องเอ้ย เพื่อสิบก
เรียกว่า
ป้าบ่อนบ่อนน่ะนะ สิมีป้าอยู่บ่ พอโดดน้ำออกกินเบิดบ้านได้พี่น้องเอ้ยสางตัวนี้นะ แต่เก่าตะกี้แต่ก่อนนั้น แต่ยังน้อยนั้นตื่นแต่ สี่โมงสามโมงสี่โมงมาเผาน้ำสางตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยตะกี้แต่บ่มีน้ำนั้นทำไม กินน้ำสางมาเผาสางเผาน้ำน้ำ ออกบ่อ แล้วก็มาเผาเอาแหละผู้ละโอสองโอ ผู้ละคู่สองคู่ก็ ดีใจเลยพี่น้องได้น้ำกิน เพราะว่าสางนี่น้ำออกบ่อเด้พี่น้องเอ้ย เริ่ม เริ่มบกลงบกลงเลย
แล้วแล้ว
มันสิบ่เจือนลงบ่
เดี๋ยวนะ เดือนแล้วเลยมีนะ
ของใบตองผัดกกจิกในใกล้ๆนี่
แจ้งแล้วนี่ ไหลลงเบิดมีแต่ไข่
นั่นแหละยังวะ
โอ้ยเอาลบ
ตะกี้นั้นเดือนแจ้งก็ได้เผาน้ำ ถ้าบ่ได้เผาเดือนแจ้งกับยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย แต่ข้าวตะกี้แต่ยังน้อย
บ่มีบ่อนง่อยเลยโอ้ย
นั่นแหละยังวะ
โอ้
เอาเสียมน่ะกวาดขึ้นได้บ่บ่ได้ดอกเนาะ นี่บกลงบกลงนะเด้
เอาเอาเอา ต้องรถจกมันกวาดที่ออกยกที่ออก ได้
ห้องห้องกี่ดิน
ได้
ที่ที่ต้มร้ายกว่า
กวาดที่ยกที่ออก มันเงยเงยลง
อืมนั่นได้ยักษ์เจ้าแล้วบดดึงไว้นะ ยันกี่ต้มเนี่ย
ได้แล้ว
ไปไปสอง
คันเป็นขวดกี่ดินออกเนาะนายขวดอินกี่ต้มออกเนาะ
แล้วที่ตอนจกมันก็กวาด
นั่นได้ยังวะ อ้าปลาบอน
เราจะเอากระตองมาจับปลา
ฮะ เออเอากระตองนะ
บอกเป็นโอ้ย
ไม่ก็บ่มี
เงยเงยลงตก
เบิ่งเด้อเด้อ เบิ่งเด้อเด้อ
ตกขึ้นเลย
ขวดสางคนสิขวดสาง แล้วสิเอาอันน่ะเอาออกนะ
เอาอย่าง
แล้วสิเอาใบตองออก เจ้าก็เอาเสียมเนี่ยขวดขวดเนี่ยขึ้นให้ล่าแล้วยุบออกทางนั้น อ่าขุดซะก่อนเอาเสียมขุดอันมองอันเจ้าสิว่างเรื่องดินจีนะ
ว่าไรกูได้
เออ
มันมีไหม
ไม่ก็ยานมันไหล
ถูกมาถูกมา
ปลูกน้ำมดแดง
ฮะ
จะตื้อ
ของเจือดลงเลยเลย
มองไม่ได้ผ่านเลย
อันนั้นก้อนดินเฮือนอีหยังอันนั้นนะ
ตอนนี้เสียงก็ผ่านไป
เออ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ไม่นะ
เขาว่าไปเลยพวกผู้ได้ เสียงไปเลย
อืม
จะได้กูนะ
นั่นแหละยังวะ น้ำออกบ่อวังวัง
แต่ถ้ามันว่าคนร้ายกว่าช่วยกัน
เนาะ ดูดออกนี่ก็พอดีแล้วกินเบิดบ้านพอดีเลย
ก่อนก่อน
เออ เอออีนายมันหมดแดงเอากันนี่นายหมดแดง เอา เอาโหลดจกได้เนาะควาดออกเนาะ คอนไม้ตีมีแต่คอนไม้
ไม่โอ้ย
ป้าก็มีได้นะนะ จะว่ามีป้าบ่จักงัดเบิ่งดีกว่านั่นน่ะ
นี่ไม่ได้หรอก
นี่ฮู้นะ โอ้ย <laughs> เบิ่งเด้อไม้ยันเด้ตะปู
เอาลูกมามาเอาลูก
นั่นแหละยังวะ กี้นั่นเลิกเนาะกี้นั่นเลิกอีดีรอ เบิ่งเด้ออย่าเล็กตะปูเด้อ
คนเล่นไฟป่า
เออ
เต็มมาแล้วเต็มมาแล้ว
ตะกี้นั่นเลิกหาเลิกเนาะ สาธุ
เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไป
อืม นั่นนั่นนั่นป้าออกได้ไหม
ลงไปกู้เลย
แป๊บเดียวกันน้ำเต็มคือเก่า อ้ามบ่แม่นป้าพอเท่าอ้อนนี่นี่ป้านั่น พี่พี่ในบ่อนคอนนะบุยบุย
ไป
น้ำบ่ไปแล้ว อ้าป้า <laughs> ป้านั่น
เอาจิกแน่ขวดมันน่ะทำไมเต้นไว้แน่มันดูว่า
เอาเด่นจีน่ะเต้งไว้
กดเต้นไว้แน่มาก
นั่นน่ะ ป้าได้แล้วนะ สาขึ้น โอ้ย
อะไรต่างประเทศ
อืมดินมันเจือนลงค่ะ
ลงไป
นั่นแหละยังวะ หลายคนยังว่าจกออกเนาะ หน้ามันบ่อยากขึ้นเลย ปัดทุ ฮิต
โอ้ บุกเมื่อไหร่
ตกมาแล้วจ้ะ
ป้าเฮงเต็กป้าหมุนแถวหันอะไร ลงดินน้ำขี้ต้ม เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
มันสั่งบ่เอาต้องคือ
เอาขึ้นแล้วมันเอาขึ้นเนี่ยคันแม่หลายคนก็สิได้อยู่เด้อ เก็บอุปกรณ์แล้วเรียบร้อยโห พากันล้างขี้ต้ม เก็บอุปกรณ์ เอาขี้ต้มขึ้นมาได้วันนะน้ำออกบอกอ่ะ จนโดดนั่งก็สิบ่ทันอ่านออกหลายดีเนาะ
มาจกออกต้มจะหาแล้ว
เด็กน้อยบ้านใหญ่พุ่นบ่แก่
เขาหูจักเนาะ
อ้าวจักแล้วไปขาย ผมจักแล้ว
<laughs> โอเคพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย